เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับน้องต๊อบกำลังฝึกม้านะครับฝึกไอ้จอนนี่นะครับอันนี้คือท่าอะไรครับน้องต๊อบที่ว่าจะฝึกตอนนี้
ทำความเคารพก่อนครับ อันนี้แบบผู้หญิงแบบถอนสายบัว
ว้าว
สายบัวอ้าวทำแบบผู้ชายหน่อยยกสวัสดีครับ
นี่หวัดดีด้วย
อ่า
โอเคครับผมก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับรายการนะครับ Chan Exotic Channel สัตว์แปลกนะครับทุกคนอ่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับหลังจากที่ผมห่างหายในการทำคลิปไปร่วมเกือบเดือนนะครับเพราะด้วยเหตุผลบางประการนะครับทุกคนอ่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็เลยส่งซ่อมแล้วก็เนี่ยครับเพิ่งได้อุปกรณ์มานะครับทุกคนอ่า มีใครคิดถึงผมบ้างหรือเปล่าเอ่ยเออคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาเรียนรู้จากวิธีการฝึกม้าแคระนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันว่าการฝึกม้าแคระนั้นเขาจะฝึกกันยังไงนะครับแล้วก็เจ้าตัวม้าแคระนั้นมันจะเชื่อฟังคำสั่งของครูฝึกไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการฝึกม้าแคระนะครับทุกคนว่าเขาฝึกม้าแคระกันยังไงอ่า ม้าแคระมันสามารถฝึกได้จริงไหมแล้วเขาจะฝึกกันด้วยวิธีอะไรล่ะ ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันนะครับทุกคนว่าเขาจะฝึกม้าแคระกันยังไงปะลุยตามมาตามมาทุกคนตามมา เนี่ยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในโรงโชว์นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็เอาไว้สำหรับอ่าเป็นที่ฝึก สอนม้านะครับอ่าเราก็จะเดินเข้ามานะครับทุกคนในโรงโชว์นี้ก็จะกว้างมากนะทุกคนนะเออแต่ก่อนก็จะเป็นโรงโชว์ที่แบบมีนักท่องเที่ยวเข้ามานั่งกันเต็มไปหมดเลยนะแต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับทุกคนก็ในฟาร์มก็จะเงียบเหงากันนิดนึงนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามฝึกม้าแล้วนะครับทุกคนทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะครับจะเห็นด้านขวามือผมนะครับเนี่ยเห็นไหมครับครูฝึกเขากำลังฝึกม้ากันอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่า เขาคือใครเออแล้วเขาจะฝึกม้ากันแบบไหนมีกี่ท่ากันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับน้องต๊อบกำลังฝึกม้านะครับฝึกไอ้จอนนี่นะครับอันนี้คือท่าอะไรครับน้องต๊อบที่ว่าจะฝึกตอนนี้
ทำความเคารพก่อนครับ อันนี้แบบผู้หญิงแบบถอนสายบัว
ว้าว
สายบัวอ้าวทำแบบผู้ชายหน่อยยกสวัสดีครับ
นี่หวัดดีด้วย
อ่า นั่งเร็ว
เนี่ยครับกำลังฝึกม้านั่งนะครับทุกคน นี่ สุดยอด
วางไว้ อ่ะนอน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 
นอนนอนนอนได้ไหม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 
นอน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 
นี่ทุกคนเป็นไงเป็นไง สุดยอดเป็นไงทุกคน จอนนี่นอนแล้วทุกคน
ดูเขาจะมี สมาธิหรือเปล่า
ดูดูทุกคนจอนนี่นอนแล้ว โหเก่งมากสุดยอดเลยครับต๊อบ
จอนี่จอนี่ลุกขึ้น นั่งไว้อ่า เดินเดินสองขาโชว์พี่เขาหน่อย
ตอนนี้ก็คือวิธีการยืนสองขานะครับทุกคนนี่
อันนี้
นี่ครับเดินสองขาอ่า
จะเดินไง
แต่เขาก็จะเดินยังไม่ค่อยได้ไกลครับเพราะว่าตัวนี้เขาห่างหายจากการฝึกมานาน ตอนนี้ก็คือเริ่มการฝึกใหม่ทบทวนความจำนะครับทุกคน ว้าว โอเค เนี่ยครับหน้าหล่อๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ <laughs> ดูครับทุกคนขอบคุณครับ โอเค
โอเคครับประมาณนี้นะครับ
เนี่ยครับก็คือ วิธีการฝึกแบบเบื้องต้นนะครับอ่าของครูต๊อบของเรานะครับ แต่ว่าจอนนี่เขาก็สามารถ ฝึกได้อีกเยอะนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ อยากแบบฝึกความทรงจำของเขาไปก่อนเนาะ
ใช่ครับทบทวนไว้
ในขั้นพื้นฐานของเขาที่เขาเคยทำมาเผื่อเขาอาจจะลืมได้ โอเคครับต๊อบ เดี๋ยวหลังจากการฝึกม้าพี่ว่าเรามานั่งคุยกันดีกว่าว่า วิธีการฝึกม้าเบื้องต้น ของม้าแคระนั้น ทำยังไงให้ม้าแคระมันเชื่อฟังเราเนาะ
ได้ครับ
โอเคปะทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกัน โอเคครับผมหลังจากที่เรานะครับได้ไปชมวิธีการฝึกม้ากันแล้วนะครับทุกคน ต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แบบเต็มรูปแบบกับครูฝึกท่านนี้เลยดีกว่านะครับว่าเขาจะมีวิธีการแนะนำในการฝึกม้าแคระอย่างไรนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ครูคนนี้เขาแนะนำตัวเองกันก่อนครับอ่ะเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับผมกิจจาสวรรณการนะครับหรือชื่อเล่นชื่อต๊อบนะ
ต๊อบครับตอนนี้ต๊อบทำหน้าที่อะไรอยู่บ้างในฟาร์มม้าแคระของเรา
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้มาเป็นดูแลม้าม้าใหญ่หรือม้าคาวบอยครับผม
อ๋อก็ทำอยู่สองอย่างนี้ก็คือม้าใหญ่กับม้าม้าแคระเอ่อในการดูแล
ครับผมม้าแคระนี่อ่าผมเข้ามาฝึกเองโดยโดยที่ผมได้ศึกษามาอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อันนี้เราเข้ามาฝึกให้แต่จริงๆแล้วตัวผมเองได้ได้อยู่ตรงม้าใหญ่
อ๋อ อ่าครับ ต๊อบครับพี่อยากให้ต๊อบอธิบายวิธีการฝึกม้าเบื้องต้น ให้กับเพื่อนๆเขาได้ฟังหน่อยเผื่อเพื่อนๆเขามีม้าแคระอยู่แล้วภายในบ้านของเขาอย่างนี้แต่ว่าเขาอยากฝึกม้าเขาไม่มีเขาไม่มีความรู้เรื่องการฝึกอ่าอยากให้ต๊อบแนะนำเขาหน่อยว่า ควรที่จะฝึกแบบไหนแล้วก็ทำยังไงให้ม้ามันเชื่อง
อืมอันดับแรกเลยนะมันคนเจ้าของต้องอยู่กับม้าอยู่แล้วต้องมีความคลุกคลีอยู่แล้วฮะ
อ่า
ถ้า มีความคลุกคลีกับม้าแล้วรู้นิสัยม้าแล้วเนี่ยเราเรา สามารถจะฝึกเขาได้ และเบื้องต้น เราต้องดูความพรสวรรค์เขาอีกว่าเขาจะไปทางไหนได้จะเดินสองขาได้ไหมนั่งนอน มันอยู่ที่การศึกษาเราด้วย
อืมก็เหมือนกับประมาณว่า ก่อนที่เราจะฝึกม้าได้แต่ละตัวนั้นเราต้องดูนิสัยของม้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าแต่ละตัวนั้นมันจะมีนิสัยยังไงมันสามารถเอามาฝึกได้ไหมท่าทางแบบนี้แบบนั้นประมาณนี้ใช่ไหมอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่
คนที่จะฝึกม้าจริงๆต้องมีความอดทนสูง
ใช่ครับ
เออไม่ใช่ฝึกประเดี๋ยวเดียวก็ โมโหให้ม้าละทุบตีม้าแล้วว่าทำไมไม่เชื่อฟังอย่างนี้ใช่ไหมเราอย่าอย่าไปทุบตีมันใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
แล้วในกรณีที่เนี่ยเนี่ยพี่เห็นแส้อย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนดูแส้เออทีแรกพี่ก็คิดว่าเป็นเบ็ดชิงหลิว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มาตกปลานะทุกคนเออตัวนี้ก็เป็นแส้ไว้สำหรับฝึกม้าเนาะเอออันนี้เขาเรียกแส้อะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้แส้เทศศาสตร์ครับผม
แส้อะไรนะ
แส้เทศศาสตร์คือแส้สำหรับขี่ม้านี่แหละแต่เรามาฝึกได้
แส้นะ อ๋อเป็น ตัวแส้บังคับม้าไม่ให้ม้ามันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เอาไว้ควบคุมม้า
เออควบคุม
ได้เหมือนกัน
อ๋อ เออเวลาม้ามันไม่เชื่อฟังเราก็เอาไว้บังคับม้า
ใช่ฮะเราก็แค่สะกิดสะกิดเฉย
เออ เออสะกิดม้าให้ม้าแบบรับรู้ว่าเอ้ยมึงต้องเชื่อฟังกูนะอะไรประมาณนี้ <laughs> เออพี่ก็ว่าจะพูดคำนี้แต่พี่คิดไม่ออก <laughs> เออก็เนี่ยครับอ่านอกจากเรามีแส้แล้วในการฝึกม้าครับ แล้ววิธีที่แบบ ครูฝึกทุกคนน่ะ ต้องมีจรรยาบรรณเลยแหละในการดูแลม้าเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างในตัวของครูฝึก
หนึ่งเราอยู่กับม้าเนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้ว
อืม
ว่าเขาเป็นนิสัยยังไงเราจะฝึกไปทำในในรูปแบบไหนได้
เออ เออ
เพราะตัวผมเนี่ยผมคิดว่าตัวผมอยู่กับม้ามันเลยครึ่งชีวิตผมแล้ว ผมขี่ม้ามาตั้งแต่อายุเก้าขวบอยู่กับม้ามาตั้งแต่เก้าขวบ
เออ โอ้โห
จนตอนนี้ก็จะสามสิบแล้ว
เออเออเออ
ก็รู้รู้นิสัยม้าแทบทุกตัวอยู่แล้ว
อืม อืมเออก็ก็จริงนะในสิ่งที่เอ่อน้องต๊อบเขาบอกมาว่า เอ่อเขาได้เรียนรู้จากนิสัยม้าเนี่ย แต่ละตัวเพราะหนึ่งเขา เลี้ยงดูม้ามานานก็เหมือนกับผมนะครับทุกคน สัตว์ทุกตัวที่ผมเลี้ยงนะครับ เราสามารถรู้นิสัยของเขาได้เลยนะครับแต่ละตัวว่านิสัยตัวนี้ตัวนั้นมันเป็นนิสัยยังไงเออเวลาเหมือนกับพี่จับงูใหญ่เนาะหลายๆคนบอกว่าระวังมันกัดนะนู่นนี่นั่นแต่เราก็ขี่กับมันทุกวันเรารู้จักทักษะวิธีการจับงูว่าควรจะจับยังไงไม่ให้มันฉกเราไม่ให้มันพุ่งใส่เราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่นิสัยของตัวนั้นๆด้วยบางทีงูมันโมโหอยู่เราไปจับมันก็โดนกัดสิใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเราต้องดูนิสัยของมันในแต่ละวันด้วยอ่านั่นแหละ
ครับผม
ก็ สุดท้ายนี้ ขอให้ต๊อบฝากอะไรสักอย่างหน่อยเออเกี่ยวกับท่านผู้ชมว่า ถ้าเกิดอยากเลี้ยงม้าแคระ อ่า เราต้อง ทำยังไงบ้างเบื้องต้น
หนึ่งเลยอะมีมันนี่
<laughs> จริงๆทุกคน อันนี้สิ่งที่มันขาดไม่ได้ก็คือมันนี่นะทุกคนเพราะม้าตัวนี้มันแพงมากเนาะเออไม่ใช่ว่าคุณไปหาซื้อม้าตัวไหนอะไรก็ได้
ใช่ครับ ครับผม
เออต้องดูที่มันนี่ของตัวเราด้วยว่าเรามี support พอไหมเออแล้วอย่างที่สองล่ะ
ครับ อย่างที่สองเลยเวลา เวลาเราต้องอยู่กับมัน
เออ อืมเรามีเวลาพอไหมกับมันเนี่ย
แล้วต้องมีเวลาอยู่กับเขาอีกด้วย
เออ ก็หนึ่งแหละ เราต้องมีเงิน
ครับ
ในการซื้อม้าตัวนั้นมาเลี้ยงดู
ใช่ครับ
สองคุณต้องมีเวลาให้กับมันด้วยเออไม่ใช่ว่าเลี้ยงแต่อยู่ในคอกเออให้หญ้าให้อะไรมันกินแล้วจบไม่ใช่นะครับ
ครับ
แล้วก็สามเนี่ยเชื่อเลยว่า สัตว์ทุกตัวมันต้องดูดูเหมือนเหมือนกัน ก็คืออ่าดูสภาพร่างกายของตัวมันนั้นๆด้วยว่าสมบูรณ์ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
เออว่ามันป่วยหรือเปล่ามันสมบูรณ์ไหมร่างกายมันโอเคไหม
ครับ
เออ
เลี้ยงม้าจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เออ
มันก็เหมือนเด็กนะฮะเราต้องคอยดูตลอดว่ามันจะมีไข้ไหม
เออ
ว่าต้องคอยไปหาหมออะไร
เออเออเออ
เหมือนกันเหมือนเด็กนะฮะ
อืมก็ต้องและอย่างนะ ที่ว่าพี่มาทำงานอยู่ที่เนี่ย อย่างน้อยๆนะครับ คนที่จะเลี้ยงม้าได้นะไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องม้าแคระก็ได้ม้าทุกชนิด คุณต้องมีหมอประจำใช่ไหม
ครับผม
เออ
จริงๆม้าต้องมีมีหมออยู่แล้ว
อืม เพราะหนึ่งเราต้องมาทำเกือกม้าใช่ไหมบางทีม้าเดินนู่นเดินนี่แบบ อ่าเขาเรียกว่ากีบเท้าเนาะมันเป็นแผลมันอักเสบอย่างนี้ก็ต้องมีหมอมาคอยดูแลนะ
ครับ ครับผม
เออก็ยากพอสมควร
ยาก
เออทีแรกพี่คิดว่าเลี้ยงม้ามันง่ายๆแต่ในความจริงแล้วโอ้โหโคตรยากเออ
ครับเราอยู่กับม้าเนี่ยเราต้องดูแลให้มันสวยนะเราอย่าไปเลี้ยงปล่อยทิ้งๆขว้างๆราคามันไม่ใช่แค่หมื่นสองหมื่น
เออ เออเออเออ เออใช่ใช่ใช่
บางตัวนี่ขึ้นเป็นแสนเป็นล้านก็มี
ใช่ใช่ใช่ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับพอดี เห็นน้องต๊อกเขากำลัง เอาม้าไปฝึกพอดีผมเอากล้องติดมาทำงานด้วยวันนี้วันหยุดแหละแต่ว่า มาฟาร์มก็เพื่อที่จะ มาเอายาให้สัตว์เขาได้กินเนาะเพราะว่าข้างบนก็มีพวกกิ้งก่าป่วยอยู่ด้วยผมก็ต้องเข้ามาดูแล support อีกทีหนึ่งก็เลยหยิบกล้องมาด้วยทีแรกก็ว่าจะถ่ายคลิปกิ้งก่านี่แหละแต่ว่าเห็นน้องต๊อกเขา เอาจูงมาแคะมาก็เลยถามว่าเอาไปทำอะไร เขาบอกว่าเออพี่อยากรู้พี่ก็ตามมาเอ้าผมก็เชื่อคนง่าย <laughs> ก็เลยหยิบกล้องตามมามันก็เลยเออก็เนี่ยครับทุกคนก็คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเอ่อถ้าใครชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับทุกคนเอ่อหลังจากจบคลิปนี้ไปนะครับอยากให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไปว่าผมจะมาทำอะไรเกี่ยวกับม้าอีกหรือว่า จะลงคลิปอะไรเนาะแต่ว่าก็อยู่ในฟาร์มของเราเลยเนาะเอออยากให้ทุกคนติดตามนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ต้องล่ำลาไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย